อร่อยครับ หวานหอม โอ้โหปิดตาสวยมาก ดูรอยครับ รอยเข้าไปครับนี่ฮะ โอ้ถอยทับครับผม จุงกะอเมมาบกรุบกรุบเนี่ยครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนด้วยนะครับมันอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอก เช่นเคยนะครับผมมาหมายมีคุณตานะฮะออกมาจากบ้านประมาณ น่าจะ20 โลได้นะอาจจะเกินครับผมเพราะว่ามาไกลมากพี่น้อง ออกมาหาผึ้งหามิ้มนะครับเจอแล้วรังแรกนะครับแต่ว่ารังแรกผมไปลองดูว่า รังมันเท่ากำปั้นเนี่ยพอลองดูแล้วหัวน้ำนิดเดียว เท่ากระนุยหมา สั่นไปสั่นมาเขย่าด้วยในชัดรังขาดอีกโอ้ย เซ็งเลยก็เลยออกมาครับ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ถ่ายเพราะว่ารังมันเล็กนิดเดียวดูว่ามีหัวน้ำไหมนะครับแล้วก็ขี่มาเรื่อยๆอีกประมาณ 5-6 กิโล ก็มาเจอรังหนึ่งอยู่ตรงต้นข่อยนี่พี่น้อง นี่ต้นข่อยนะครับ มิ้มนะฮะแล้วก็อีกรังหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมต้นสาบเสือนะครับออกมาพยายามออกมาเนี่ยพยายามดู เกสรว่ามีผึ้งหลวงมากินบ้างไหมปรากฏว่าไม่มีนะเพราะว่าตอนออกมานี่คือฝนโปรยนะครับผมแล้วก็วันนี้อากาศเย็น เย็นสบายไม่มีแดดเลยนะฮะ ผึ้งไม่ออกหากินเลย มิ้มยังไม่ออกเลยพี่น้องหายากต้องอาศัยสุ่มหาขี่รถหาตามข้างทางแล้วก็อันนี้ทั่วไปนะครับถึงจะเจอ ไปเดี๋ยวเราไปดูมิ้มกันดีกว่าครับ รังสวยอยู่นะครับ ผมก่อนไปก่อนฮะดำๆนี่ครับ นี่ครับผม ช่อนี่ฮะหัวน้ำนูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ไม่รู้ว่าน้ำจะเป็นแบบไหนแล้วน้ำจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ต้องมาลมควันดูเดี๋ยวไปลุยเลย ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ค่อยๆเข้าไปนะครับ โอ้ ควัน ไม่ได้มาหาเรานะเอ้ยควันมาหาเรานะครับ ขึ้นไปนิดนึง โอ้รังใหญ่อยู่นะพี่น้อง รังใหญ่ใช้ได้ครับ โอ้รังแก่แล้วพี่น้องอยู่นานแล้ว อยู่นานแล้วอยู่นานแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดทางแป๊บนึงครับ จะได้เห็นชัด โอ้โหหัวน้ำมีไหมเนี่ย โอ้ยเหมือนน้ำจะฝ่อพี่น้อง เดี๋ยวขอดูชัดๆก่อน เหมือนน้ำจะฝ่อ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหน้ำเบลเลอร์เลยครับแต่ว่า มันเหมือนจะมีนะ เอ๊ยยังไง เอา เป็นประกายไฟครับ ลดควันนิดนึงบ้านผมมันดุนะมิ้มดุ มิ้มต้องพึ่งครับควันต้องใช้ควันเยอะๆนะครับบางคนบอกลงควันอะไรนานแท้ มิ้มมันดุครับผม ขอเขย่าดูแป๊บนึงครับ เขย่าดูเลยนะฮะ จะได้รู้ว่าเป็นแบบไหน มีครับผมแต่มีน้อยโอ๊ย เดี๋ยวขอเอา ไม้แทงดูครับ ปล่อยให้เขาเอาน้ำหวานเลี้ยงตัวดีกว่านะพี่น้อง รังนี้ไม่โดนครับ โอ้น้ำใหญ่อยู่ ถ้าน้ำเต็มนี่แจ๋วเลย แต่ว่าไม่เต็มครับผม เสียดายไป ปล่อยครับ โอเคมาดูอีกรังหนึ่ง ดูรังนี้ นี่ รังไม่ใหญ่ครับ เอ้า ควันจะดับแล้วครับ ตัวผึ้งงานเยอะมากเลยดูดิ โอเค เดี๋ยวน้ำมีอยู่นะฮะเดี๋ยวขอสลัดแป๊บนึง <laughs> อ่ะโอเคทุกคน คือสภาพรัง <laughs> กินทั้งหมู่บ้านยังไม่หมดเลย โอ้เกินไปหัวหนา กำลังจะหยอดนะครับผม หยอดได้แหละหยอดได้นิดนึงนะฮะ โอ้โหตัวผึ้งงานเพียบเลยครับ ตัวผึ้งงานเยอะมากเลย จุ๊บอ่ะโอเค กินครับ อร่อยครับ หวานหอม ผู้หญิงก็ชอบแบบนี้เนาะเล็กๆพอดีคำ อร่อยมาก หอมหวานละมุนสุดๆครับ กินเหมือนบะอ้อยเลย กินเหมือนน้ำอ้อยเดะเลยครับ เหมือนมาก โอ้สุดยอดไปหาต่อครับไปเจอรังที่มีน้ำหวานครับ ไปฮะ โอเคครับผมรังที่3ครับโอ้ยยังไม่ได้ลงควันเลยพี่น้องควันมันลอยเข้าไป โดนฮะ เพิ่งจะจุดควันนี่เองนี่ ควันลอยโดนเข้าไปโอ้น้ำปิดตาปาด อย่างสวยเลยพี่น้อง โอ้ดังนี้สวยดังนี้สวย เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึง โอ้น้ำหวานสวยมากพี่น้อง โอ้ดังนี้เต็มครับน้ำหวานดีน้ำหวานดี เจ๋วเจ๋ว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอเคเดี๋ยว ขอตัดแป๊บนึงครับ ต้องเปลี่ยนไกลใหม่นะพี่น้อง ไม่อยากจะเข้าเลยครับ โอเคมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขอสลัดแป๊บนึง เราก็ใช้ มีดเคาะเอานะไม่ต้องอันนี้ ดูน้ำหวานใกล้ๆกัน อ่ะโอเคครับนี่ครับ น้ำหวานเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง เกือบเต็มนะฮะโอ้โหอย่างเจ๋วเลย เดี๋ยวรังก็เราจะปาดไว้ครับ ปาดแล้วก็ไปห้อยไว้ วับนี่แบบนี้ นะครับ ถอดไปเยอะแล้วนะ ถอดไปด้านข้างแล้วด้านนี้นะ นี่ช่วงนี้ถอดไปแล้วนะครับ นี่ ใช้ได้ใช้ได้ นี่เดี๋ยวกินครับผม นี่อันนี้ไม่ต้องแพ็คเราแพ็คไปก็เปลืองถุงครับ มันไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าหัวน้ำหวานมันดีนั่นเอง ดูดเอาครับ อร่อย แต่ว่ารังเล็กอร่อยกว่า รังเล็กเหมือนจะเป็น กลิ่นออก เหมือนอะไรนะ ต้นอ้อยครับ อร่อยครับ หวานก็ยังทำงานอยู่ โอ้โหดูครับ หยดติ๋ง ดีอ่ะ หมดเกลี้ยง นะเดี๋ยวจะเอา ตังไปแขวนไว้ที่เดิมครับ โอเควางเรียบร้อย โอเคครับผมตอนนี้เจอรังที่4นะครับอยู่ข้างทางครับผม อยู่กับต้นกระเฉดพี่น้องเอียงเข้าไปหา แหล่งน้ำครับโอ้โห หมาจริงๆพี่น้องขี่มาปุ๊บจอดดูอีกที่หนึ่งอยู่ตรงขอบบ่อนะครับตรงขอบทางไม่เจอ หันมาดูอะไรดำๆใช่คิดว่าใช่แน่ๆเดินมาดูเป๊ะเลยพี่น้อง อ้วนมากดูอ้วนมากนะครับหัวน้ำนี่นูนขึ้นมาเลยครับ จะมาลุ้นกันว่าน้ำหวานจะดีขนาดไหน เก็บอุปกรณ์อยู่ครับ ไปดูกันครับผม นี่ครับผม เนี่ย นี่น้ำ ยื่นออกไปดีว่ายื่นไปไม่ลึกครับผมแล้วก็มี กิ่งเหยียบอยู่ สบายตีง่ายครับผม ไปเดี๋ยวลุยเลยครับตั้งกล้องแป๊บนึง โอเคครับ ไปครับผม ส่งควันไปก่อนนะฮะ ก่อนจะไปถึงรังต้องส่งควันไปก่อน เหมือนผึ้งหลวงครับแนวเดียวกันครับทรงเดียวกันคือต้องส่งควันไปก่อนครับ ให้เขาสะดุ้งก่อน โอ้โหน้ำปิดตาพี่น้อง โอ้โหเขียวๆเลยครับ น้ำปิดตาสวยๆครับ เข้าไปก่อนนิดนึง โอ้โหปิดตาสวยมาก โอ้งานดีครับผม งานดีงานดี เกาะกิ่งผุนะฮะ ดีว่า เกาะกิ่งไม่ขาดออกมาครับ เยี่ยมมาก สวยเลยครับผมรังสวย อันนี้ใส่ต้องแขวนครับ ต้องแขวนรัง บินมารบกวนครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน้ำครับนี่ ปิดตาสวยมากดูครับก้อนเบลอเลย มีน้ำอยู่นะพี่น้อง ที่นี่ฝนน่าจะยังตกอยู่นะครับน้ำยังไม่เต็มเท่าไหร่ประมาณ 80% โอ้โหถือว่าเยอะนะ ดูน้ำดูปิดตาสวย เดี๋ยวรังนี้สงสัยต้องผูกครับ ผูกแล้วก็มัดเอาครับเพราะว่า ว่างไม่ได้เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยว รังตกน้ำแล้วก็ตอนผมสลัดตอนผมได้มาเนี่ยผมจะไม่สลัดเลยเพราะว่าถ้าสลัดปุ๊บเดี๋ยวตัวจะตกน้ำตกน้ำปุ๊บ เรียบร้อยครับ ผึ้งตายหมด อ่ะโอเคเดี๋ยวขอ เคลียร์ที่แป๊บนึงครับจะเจอรังใหม่ครับไปหาต่อครับเดี๋ยวขอปลูก แป๊บนึง เรียบร้อยครับผม ไปวางกันครับ ไปวางกัน โอเค เรียบร้อยครับผม ช่วยลื่น เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มมาเกาะครับ โอ้โหทุกคน ดูรอยครับ รอยเข้าไปครับนี่ฮะ โอ้ถอยทับครับผม ถอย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  เจอแบบนี้ต้องรีบถอยครับ อันตรายครับ รอยยังใหม่ๆอยู่เลยพี่น้อง ดูฮะ ดูรอยเท้าเขาสิ เบลอเลยพี่น้อง โอ้ถอยถอยถอยครับไปยกเลิกภารกิจไปที่อื่นครับ โอเคครับผมตอนนี้มาถึงใกล้ถึงบ้านแล้วครับผมก็มาจอดแวะพักกินน้ำนะฮะแล้วก็ มาสรุปคลิปกันก็ได้มาเข้าคลังก็รังหนึ่งนะครับผมเจอประมาณ3 4 4 5 รังนะฮะ ประมาณนั้น ไม่ได้นับว่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ หลังจากเจอรอยเท้าช้างเนี่ยไอ้ตรงที่ผมเจอเนี่ยคือผมเห็นอะไรดำเหมือนมิ้มนะรังใหญ่มากเลย แต่พอผมจะก้าวเข้าไปเพื่อไปเจอรอยเพิ่งลงไปนะพี่น้องน่าจะไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นน่ะ น่าจะเป็นช่วงเช้าซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ใกล้บริเวณนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันอันตรายเหลือเกินผมจะเข้าไปดูก็โอ้ใจมันแบบ ใจมันลงตะตุ่มแล้วพี่น้องมันกลัวมัน เขา ทำร้ายคนได้ทุกตลอดทั้งปีเลยว่าล่าสุดก็เพิ่งเสีย ไปเพราะเข้าไปทำร้ายถึงบ้านเลยไปกระทืบถึงบ้านเลยก็ตายครับไม่เหลือครับ ผมก็กลัวนะพี่น้องว่าขี่รถมาอีกหมายนึงก็โอ้โหอย่างดีอย่างสวยไม่มีรอยแหวกเลยพี่น้องหญ้าแค่หน้าอก แต่ก็มองไปแล้วมันแบบ โอ้โหตรงนั้นน่าจะมีผึ้งหลวงน่าจะมีมิ้มด้วยเพราะว่าตัวไม่ออกก็น่าจะน่าหาอยู่ มันป่าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม แต่ใจมันใกล้บริเวณที่เห็นช้างเขาลงนะผมก็โอ้ใจไม่สู้แล้วพี่น้องกลัวครับ ก็ขี่รถมาเรื่อยๆแล้วก็ฝนตกด้วยครับ ไม่ตั้งเขาก็ตกไปปล่อยมาเรื่อยๆครับผม ก็ตัดสินใจว่าหาไปเรื่อยๆก็เจอป่าไหนก็ไม่กล้าเข้าครับมันยังไงมันบอกไม่ถูกอ่ะก็เลยหาข้างทางก็ไม่เจอครับ ก็มาถึงบ้านเนี่ยขี่ไปเรื่อยๆจนถึงบ้านก็ได้แค่นี้พี่น้องมันได้แค่นี้จริงๆมันต้องรอช่วงแบบหน้าแล้งไงแบบ หญ้ามันแห้งให้มันตายให้มันยุบแบบมันมองง่ายๆอ่ะช่วงนี้หญ้ามันยังสูงยังทึบอยู่ครับ มันมองยากนะพี่น้อง ก็ได้อันนี้ถือว่าคุ้มอยู่โอเคครับได้อย่างน้อยก็ได้กลับมารังหนึ่งนะครับเอามาไว้ใส่ขวดไปกินครับผม ก็ใครที่สนใจน้ำผึ้ง มิ้มน้ำผึ้งหลวงนะครับก็ ทักเข้ามาได้ครับผมสั่งจองได้ช่วง ปลายพฤศจิกเนี่ยก็เริ่มหาได้ง่ายแล้วหลังเกี่ยวข้าวเนี่ยก็ถ้าฝนไม่ตกเลยนี่ก็เดี๋ยวหญ้ามันก็หญ้าแล้วก็เริ่มตายเริ่มที่ว่าสูงๆนี่ก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแล้วมิ้มจะหาง่ายแล้วครับผม ยิ่งแรงๆนี่มิ้มเข้าคลองแน่นอนสบายเลยทีนี้หาง่ายครับ ไปงั้นก็เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับผม เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับบ๊ายบายสวัสดีครับ